บอกว่ามีปัญหาชีวิตด้านครอบครัวหนักมาก นะทำอย่างไรจึงหลุดพ้นกรรมเก่าได้เร็วขึ้นนะ คนส่วนใหญ่ก็จะต้องการ อะไรที่มัน ทำแล้วเห็นผลนะอันนี้ก็เหมือนกับการบริโภคสินค้าทั่วไปเหมือนกันนะ สินค้าชนิดไหนที่ให้ผลทันใจเราก็ซื้อสินค้าชิ้นนั้นนะแล้วก็สินค้าชิ้นนั้นก็จะเป็นที่นิยมสูงนะเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยสิ่งที่ต้องการนะคือความรวดเร็ว แล้วก็ได้ผลจริง ทีนี้เรื่องของบุญเรื่องของบาปถ้าเรามองว่าปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องของบาป นะเราต้องมองว่าบาปเนี่ยมันไม่ได้ทำกันวันเดียว มันทำกันหลายวันหลายเดือนหรือหลายปีนะ ทั้งที่ ระลึกได้ทั้งที่ระลึกไม่ได้ นะการที่เราจะเอาบุญอะไรอย่างหนึ่งไป คัดง้างหรือว่าทำลายล้างสิ่งที่สะสมมานานเนี่ยนะจะจะเป็นบาปเก่าที่นึกไม่ได้ก็ตามนะในชาติปางก่อนหรือว่าบาปใหม่ที่เอ่อยังจำได้อยู่เลยนะหลัดๆนี่เองว่าเคยทุ่มเถียงเคยด่าพ่อด่าแม่เคยโน่นนี่นั่นอะไรกันเนี่ยนะ เหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่เราต้องระลึกนะครับว่านั่นคือด้านมืด ที่มันเกิดขึ้น นั่นคืออ่ะถ้าเทียบอ่ะเหมือนกับเรา เสกมนต์ เสกมนต์ดำเนี่ยมาครอบหัว ครอบตัวนะครอบครัวเรานาน จนกระทั่งมันมืดมิดไปหมดแล้ว นี้ มันจะมีความสว่างแบบไหน ที่มันยิ่งใหญ่เกินความมืดดำ ที่มันครอบหัวหรือว่าครอบตัวเราอยู่ กับคนรอบตัวด้วยนะ สิ่งที่ทางพุทธศาสนา ถือว่าเป็นบุญขั้นสูงสุดก็คือการเจริญสติภาวนา นี้อย่างการทำความเข้าใจเรื่องการเจริญสติภาวนาเนี่ย มันไม่ใช่ ทำกันได้ในขณะที่กำลัง มีอกุศลจิต เกิดขึ้นอยู่นะมีโทสะแรงๆมีไอ้โมหะ หนาๆนะมีตัวโลภะ อย่าง แข็งกล้านะสามารถทำผิดศีลข้อไหนก็ได้เพื่อที่จะให้มีโลภะนั้นนะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะเจริญสติภาวนามันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า บุญขั้นสูงเนี่ยมันเหมาะกับบุญที่ยกระดับขึ้นมาแล้วถึงขั้นกลางนะไอ้ โทสะ โลภะโทสะโมหะหยาบๆเนี่ยต้องหายไปแล้วเหลือแต่ไอ้ที่มันละเอียดพอที่จะพร้อมยกระดับขึ้นมานี่แล้วมันมีความยากอีกอันนึง คือไม่ใช่เราทำบุญอยู่แค่คนเดียว แต่มันต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ จากคนในครอบครัวด้วย เนี่ยมันมันยากหลายชั้น คือ เรามักได้ยินได้ฟังกันว่ามันมีอุบายลัด นะ ทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะไอ้ที่ ใช้วิธีทางไสยศาสตร์กันเนี่ยเราก็ คือคือไม่เถียงนะมันมันมีบางคนทำได้จริงๆนะ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่มัน วิบากที่กำลังเล่นงานเนี่ย มันไม่ใช่จะใช้ทางลัดอะไรมาแก้ได้ นะมันต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วถ้าคุณเป็น หลักของครอบครัวคือคำว่าหลักของครอบครัวไม่ได้หมายถึงผู้นำทางการเงินนะแต่หมายถึงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ถ้ามีคุณอยู่แค่คนเดียว ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสว่างสว่างเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลเกี่ยวกับเรื่องการเจริญสติคุณต้องรู้ตัวว่า คุณถอยไม่ได้ ยอมแพ้ไม่ได้เพราะถ้าคุณถอยหรือว่ายอมแพ้คนเดียวจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยในชาตินี้ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องยืนหยัดไว้ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วจากนั้นต้องระลึกว่า คุณเท่านั้น ที่จะ เห็นลู่ทาง นะ ใช้ความฉลาด ใช้สติ ที่มันเกิดขึ้นในสมรภูมิจริง ให้มองเป็นสมรภูมิให้มองเป็นสนามรบนะว่าณเวลาที่ เกิด เหตุไม่ดีขึ้นจริงๆเนี่ยนะ มันมีธรรมะข้อไหนบ้าง ที่เข้ามาสู่จิตใจคุณได้ ธรรมะข้อนั้นแหละที่มันจะเป็นตัวชนวนที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ค่อยเป็นค่อยไปนะที่จะไขความสว่างขึ้นทีละน้อยทีละนิด ตามสถานการณ์จริงคือจำไว้เลยนะมันจะไม่มีไอ้อุบายภายนอกอะไรที่ทำจากข้างนอกแล้วมันจะมาดีขึ้นข้างในณเวลาที่เกิดขึ้นมีแต่สติปัญญาที่เกิดขึ้นณจุดนั้นเนี่ย ที่มันจะพาเรา ไปสู่ความสว่างแล้วก็ทำให้คนรอบตัวเนี่ยค่อยๆสว่างตาม นี่อันนี้นโยบายนะ นี่ เพื่อที่จะ มีต้นทุน ที่จะช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้นตามลำดับ คุณอาจจะเพิ่มทุนให้ตัวเองนะด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วนึกล่วงหน้า ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบซ้ำๆเดิมๆเก่าๆนะคุณจะมีจิตแบบนี้จิตที่ มันเย็นพอจิตที่มันมีเมตตาพอ นะแล้วก็ ด้วยจิตที่มีเมตตาด้วยจิตที่มีกุศลตรงนั้นเนี่ย มันมีคำพูดอะไรที่มันสามารถออกไปได้บ้าง อย่างเวลาคุณ เนี่ยเราเรามาถามตอบกันงี้สั้นๆเนี่ยนะบอกว่ามีปัญหาครอบครัว ผมก็ไม่รู้ว่าปัญหาอะไรนะเพราะบางปัญหาของบางบ้านเนี่ยมันสุดๆจริงๆคืออย่างบางคนเนี่ยคือ ไปติดยาอย่างเงี้ยนะ ไปติดจากนอกบ้านเนี่ยเราตามไป ขี่หลังเข้าไป ตามตามเข้าไปถึงนอกบ้านเนี่ยมันไม่ได้นะหรือบางคนเนี่ย มันไปยืมเงินไปเล่นพนัน หรือ ไปทำอะไรที่มันร้อนๆร้ายๆเกินกว่าที่เราจะมาแผ่เมตตาแล้ว <laughs> จะให้เขากลับตัวกลับใจเนี่ยนะ อันนี้ก็คือ แต่อย่างหนึ่งเนี่ย นะแผ่เมตตาแล้ว แล้วมีคำพูดยังไง ที่จะช่วยให้เขาเกิดจิตสำนึกขึ้นมาคุณคุณจำไว้นะ คำว่าจิตสำนึกเนี่ยจริงๆก็คือกุศลจิตนั่นเอง กุศลจิตที่แรงพอจะละบาปกุศลจิตที่แรงพอที่จะคิดเพิ่มบุญ ถ้าหากว่าจิตของคุณเนี่ยมีอาการละบาปแล้วมีอาการเพิ่มบุญอยู่เป็นปกติจนกระทั่งสามารถ ทำให้เขารู้สึกขึ้นมาได้ว่าเออคุณเนี่ยอยู่ในยืนอยู่ในเขตสว่างจริงๆแล้วคุณ มีความฉลาดเลือกคำพูดมากพอที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยคุณไม่ได้ด่าเขาคุณไม่ได้ไปพยายามที่จะตอกย้ำซ้ำเติมว่าเขาเป็นคนเลวแต่คุณมีคำพูดอะไรบางอย่างนะมีสติมีความฉลาดณขณะเกิดเหตุเนี่ยกระตุ้นให้เขาเกิดการกลับมาคิดได้ กระตุ้นให้จิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนสภาพจากอกุศลดำมืดเป็น กุศลนะที่มันมีความสุขสว่างขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆช่วยนะแล้วก็ค่อยๆทำให้อะไรๆมันดีขึ้นไปตามลำดับนะครับ คุณจะหวังพึ่งกุศลก็ได้แบบไปทำบุญสังฆทานแล้วก็อธิษฐานอะไรเงี้ยนะถ้าจะให้สบายใจนะแต่ก็ อย่าลืมการทำตามขั้นตามตอน ตามที่มันจะรู้สึกว่า เป็นไปได้จริงด้วยนะการอยู่ในภพมนุษย์เนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดที่คนเราเนี่ยจะ จูนเข้าหากันก็คือคำพูด นะและคำพูดที่จะจูนจิตของคนเข้าหากันได้ต้องเป็นคำพูดที่กระตุ้นให้เกิดความคิด ไม่ใช่เป็น คำพูดที่กระตุ้นให้เกิดโทสะนะครับอันนี้คือหลักการ